ผ้าห่มกับหมอนนั่นเมื่ออยู่ทั้งรถตู้น่ะ นี่หยังมาถามอยู่ ผู้ใด
ผู้ใดฝากถาม
แม่นครับ ฮะ นี่หยังอยู่ตอนเงาผมนี่หยัง
กะของเพิ่นเพิ่นเอามา เพิ่นเอามา
พี่น้องเขาจะหอมหอมน้ำกัน เขาจะหอมหอมพื้นเดียวกันพี่น้อง หมอนด้วยใช่ไหมหมอนกับแม่ คอยว่าอยู่ก็เป็นสีคุ้นๆอยู่คอยกับว่ากล้าท่วง
บ่มีผ้าห่ม แต่ข่อยบอกเจ้าว่าข่อยเป็นคนขี้หนาวแล้วข่อยบ่มีผ้าห่ม
ยังก่อน เออ เก็ตแล้วเนาะเออเก็ตแล้วเนาะสรุปก็คือ ผ้าห่มบอสนะคะ
เจ้าคือนั่นน่ะข่อยบ่รู้ว่าข่อยสิได้อยู่นั่นไง
อ๋อ ได้กินยังวะ ได้กินอย่างในผ้าห่มบอก เอา
หอม
หอมบ่ ผ้าห่มหอมโอ้ย พี่น้องมันผ้าห่มมันจีหอมได้จังไหนเรามาล่ำนี่เป็นอาทิตย์แล้วแล้วครับผ้าห่มไม่ได้ซักเป็นอาทิตย์มันจีหอมจังไหนแต่ว่าซอบอกว่าหอม
เอาแต่มันซักไหมเหรอมั้ง
ฮะ
มันซักไหมเหรอมั้ง
บ่ละจ้าบ่ซักจ้า